สวัสดีครับ สวัสดีซีแฟนคลับนะครับ มาพบๆกับบ่าวโทนคือเก่าครับ ยามมื้อเช้าแบบนี้นะครับ เช้าวันนี้เป็นเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบสอง ตุลานะครับ พี่น้องใกล้มื้อ บุญกฐินเข้ามาจันจ่อเข้ามาเรื่อยๆนะครับ พี่น้องผู้ใดยังบ่ทันได้จองบัตรนะครับก็จองเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าเฮาสิปิดจองวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ปิดจองวันที่ ยี่สิบห้า แล้วจะส่งบัตรรอบสุดท้ายคือวันที่ ยี่สิบหก นะครับ ถ้าเกิดว่าผู้ใดสิมาเบิ่งหน้างานนะครับ แนะนำ ให้ฝากบัตรไว้ แล้วก็ให้ถ่ายรูป ส่งดีกว่านะครับ เพราะว่าการจัดส่งไปรษณีย์นะครับ โดยการลงทะเบียนบางพื้นที่เป็นอาทิตย์แล้วยังบ่ถึงนะครับ บางหม่องก็สองมื้อสามมื้อก็ฮอดนะครับ แต่ว่าบางบางพื้นที่ ส่งไปเป็นอาทิตย์แล้วยังบ่ทันถึงนะครับกะบ่ฮู้ว่าการส่งแบบนี้มันมันเป็นเพราะอิหยังคือคือช้า ประมาณนั้นนะครับ ก็เลยอยากให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เอาบัตรไว้ลุ้นรางวัล บ่ได้มาเบิ่งบ่ได้มาหน้างานกะส่งปกติได้ครับ แต่ว่า สำหรับผู้ใดที่จะ มาเบิ่งมาเบิ่งหมอลำอยู่วันที่หนึ่ง จองบัตร แล้วก็ฝากไว้ก็ได้ครับ เรามารับอยู่บ้านหรือว่ามารับอยู่หน้างานนะครับ พี่น้อง วันที่หนึ่งนะครับพฤศจิกาหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อยู่ที่วัดหนองคูเนาะ อ่ะ ตอนนี้ก็อากาศเริ่มสิเย็นแล้วนะครับ พี่น้องปกติมายามมื้อเช้านี่คือ มันสิเป็นอุณหภูมิปกติเลยนะครับ ประมาณยี่สิบ ห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดองศานะครับ แต่มื้อนี้มาคือ มีลมเย็นนะครับ พี่น้องลมเย็นวีวีนี่ พัดนี่ขนคิงลุกนะครับ อุณหภูมิที่ขึ้นโชว์หน้ารถก็คือยี่สิบสี่องศานะครับ อุณหภูมิภายนอกยี่สิบสี่องศานะครับ พี่น้อง คือมื้อวานบ่าวโทนน่ะ ได้ ไป ไหว้ ศาลปู่ตานะครับหม่องหนึ่งก็คือว่าบ่าวโทนขี่รถผ่านตลอดไปมากก็คือขี่รถผ่านทุกเทื่อนะครับ แล้วมีความรู้สึกว่าเป็นหยังคืออยากเข้าไปในวัดนี่แท้เป็นหยังคืออยากเข้าไปในหม่องนี้แท้ แนมเบิ่งแนมดีๆแนมไปแนมมาอ๋อหม่องนี้มันมีศาลปู่ตานะครับ พอ คิดแล้วก็ขอว่าให้ลูกมีโชคแหน่เด้อให้ลูกมีโชคแหน่เด้อก็มีโชคนะพี่น้อง มีโชคอยู่ประจำนะครับ แต่ว่า พอหลังๆมานี่ บ่เข้าไปจักเทื่อแหม คิดแต่ว่าอยากเข้าไปอยากไอ้เข้าไปไหว้อยากเข้าไปหยังแต่ว่าบ่ได้เข้าไปนะครับก็ หลังๆมานี่รู้สึกว่าจะหลุดบ่อยนะครับ ลาวก็หลุดไทยก็หลุดประมาณนั้นนะครับเมื่อวานก็เลย ได้เข้าไปไหว้นะครับ นี่คือความเชื่อนะครับ พี่น้องเข้าไปไหว้โดยการซื้อน้ำ น้ำ เปล่ากับน้ำแดงนะครับ เข้าไปไหว้เพิ่นแล้วก็ว่า ขอโศกเบิ่งเด้อถ้าเกิดว่า อยู่น้ำศาลน่ะมีเลขตัวใดก็สิเอาเลขตัวนั้นมา เสี่ยงดวงกับลาวเมื่อคืนนะครับพี่น้องแต่ถ้าบ่มี ก็สิเอาเลขหน้าปัดรถนี่ล่ะมาเสี่ยงดวง เมื่อคืนก็ อยู่ศาลบ่มีนะครับก็เลยได้เอาเลขหน้าปัดรถมาเสี่ยงดวงลาวเมื่อคืน เลขหน้าปัดรถก็คือสองเก้ากับหกศูนย์สองนะครับ ขึ้นไปขึ้นมาหกกับเก้ามันก็ตัวเดียวกันตัวขึ้นว่านะครับ ก็เลย ซื้อสองเก้า หกศูนย์สองแล้วก็เก้าศูนย์สอง สองเก้าเก้าสองหกสองสองหก มาอีหลีครับพี่น้อง ตอนเข้าไปนะก็ขนลุกนะ ตอนไปไหว้นะก็ขนลุกนะครับแต่ว่าพอ เออ ผลออกมาแล้ว ขนลุกกว่าเก่าอีกครับพี่น้องบอกมันมันมันเป็นเส้นนะครับเป็นความรู้สึกว่าเราอยากไป ศาลนี่อยากไปศาลปู่ตาไปไหว้หม้องนี้นะครับแล้วก็ ว่าถ้าบอก ถ้าถือสองโต้ก็สิเอาน้ำสองสีไปไหว้นะครับเดี๋ยววันพุธนะครับพี่น้อง วันพุธบ่าวโทนจะเอาน้ำสองสีไปไหว้นะครับ แล้วก็จะขอโชคเพิ่นอีก อาจสิใส่เลข หน้าปัดรถคือเก่าแล้วครับพี่น้องรอติดตามนะครับวันพุธ เดี๋ยวบ่าวโทนจะถ่าย รูปโพสต์นะครับ ขอโชคเพิ่นอีกเพราะว่าวันพุธบ่าวโทนมีโปรแกรมจะไป ถ่ายน้องฮิปโปน้อยนะครับ วันพุธนี้จะปิดร้านเพื่อที่จะไปฮิปโปน้อย สอง ไปไหว้ศาลนี่แหละแล้วก็สามคือจะไปศาลแม่ฮันนี่นะครับ ผู้ใดมักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมักเรื่องศาสตร์ตัวเลขรอติดตามได้เลยครับทางช่องบ่าวโทนนะครับ จะมีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของ ชาวบ้านกับแมดนี่แหละถ่ายให้เบิ่งว่าเพิ่นทำมาหากินอีหยังแบบใด แล้วก็ ถ่าย หาตัวเลข เสาะแสวงหาตัวเลขนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกัน ในแต่ละมื้อแต่ละเว้นนะครับ บางมื้อก็หลุดบางมื้อก็เข้าเป็นเรื่องธรรมดานะพี่น้องขึ้นอยู่กับบุญวาสนานำ ขึ้นอยู่กับโชคเฮานะครับถ้าโชคเฮามีเฮาก็อาจจะได้หลายคันโชคเฮาน้อยเฮาก็อาจจะได้น้อยแต่คันโชคบ่มีเห็นแท้ๆก็บ่ซื้อนะครับนี่เป็นเรื่องปกติเป็นสัจธรรมนะครับ <laughs> มื้อวานหลายคนก็โพสต์ บ่าวโทนโพสต์ไปแล้วหลายคนก็ว่า เห็นอยู่แต่บ่ได้ซื้อ ซื้อแต่ตัวล่างบ่ได้ซื้อตัวบนพุ่นนะเออบางคนก็ว่าจักสิซื้อตัวใดบางคนก็ว่านะครับบางคนก็ว่าโอ้ยได้โชคนำอยู่บ่าวโทน ตรงๆเลยประมาณนั้นนะครับก็มันก็ขึ้นอยู่กับดวงอีหลีนะครับพี่น้องเฮาเห็นตัวเลขแต่เฮาก็ยังบ่ซื้อว่านี่ก็ขึ้นอยู่กับดวงนะครับ ว่ากันบ่ได้เนาะเรื่องของศาสตร์ตัวเลขนะครับเป็นเป็นเรื่องความเชื่อนะครับ คนที่เขาเชื่อ เขาเอกะ มีความศรัทธา มีความเชื่อเขาก็มีโชคหลายครั้งหลายคราวแล้วนะครับ บ่าวโทนเชื่อนะครับบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เฮามองบ่เห็นเนี่ย เพิ่นเห็นเฮาอยู่นะครับ เพิ่นมองเฮาอยู่ เฮาบ่เห็นดอก แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดตามที่เฮาเคยเฮ็ดก็คือ คิดดีทำดี พูดดีนะครับ แล้วสิ่งดีๆมันจะตามมา เพราะว่าเทพเทวดาเพิ่นซอยอยู่ตลอดนะครับ หลุดบ่ถืกสักพักก็กลับมาถืกคือเก่านะครับ นี่คือ เพิ่นก็ซอยเฮาอยู่เรื่อยๆนะครับ พี่น้อง เพิ่นก็หยิบยื่นนั่นยื่นนี่ซอยเฮาอยู่เรื่อยๆนะครับ บ่ให้ตกต่ำติดขัดก็สิมีอิหยังมาเฮ็ดให้เฮาผ่านพ้นไปได้ประมาณนั้นนะครับ นี่คือเรื่องความเชื่อนะครับ พี่น้อง แล้วก็ที่สำคัญคือการทำบุญ สวดมนต์ไหว้พระ นี่คือสิ่งสำคัญนะครับ พี่น้อง หมั่นทำบุญภาวนาตั้งจิตสมาธินะครับ เป็นสิ่งที่คนเฮาใส่ในการดำรงชีวิต ถ้าใช้ชีวิตอยู่บนสติสมาธิ มันสิเกิดปัญญานะครับ พี่น้อง บ่อารมณ์ร้อน บ่ใจร้อนเนี่ยสำคัญนะครับ นี่คือลำห้วยกระแมดนะครับ ปีนี้น้ำบ่ขึ้นนะครับ พี่น้อง ปีนี้น้ำบ่ขึ้น ทุกปีน้ำจะขึ้นถึงถนนเลยนะครับ ทุกปีนี้น้ำจะขึ้นถึงถนน ปีใดน้ำขึ้นถึงถนนนี่ปลาหลายแฮง ชาวบ้านเพิ่นว่าตกปลาหย่อนเบ็ดลงไปติดหย่อนเบ็ดลงไปติดเลยนะครับ ปลามันสิมานำน้ำนะครับ แต่ว่าปีนี้น้ำบ่หลาก น้ำบ่หลากแล้วปลามันก็คือกันกับมันบ่มานำน้ำ มันก็มีแต่ปลาที่ไอ้แพร่พันธุ์ขยายพันธุ์อยู่แต่ในลำห้วยบริเวณแถวๆนี้นะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าบ่ใหญ่ ปลาก็บ่ใหญ่ แล้วก็บ่หลาย นี่ นี่คือธรรมชาตินะครับ มากครับพี่น้อง บ่าวโทนนอนเดึกนะครับ แต่ละมื้อแต่ละคืนนี่คือบางมื้อร้านเสริมสวยเพิ่นก็ปิดตีหนึ่งตีสองแหม ติดลูกค้ายืดผม ติดลูกค้าทำสีจั่งซี้ก็ต้องเฮ็ดให้แล้วนะครับ บางเทื่อลูกค้าเพิ่นก็เลิกงานเพิ่นจั่งค่อยมาได้นะครับ เลิกงานเพิ่นก็โทรมานัด ยืดหน่อยไหม ยืดหน่อยนะ วันนี้มีไอ้เลิกงานสองทุ่มประมาณนี้นะครับ ยืดกับป้าเข้าไปแหละครับพี่น้อง ห้าถึงหกชั่วโมงนะครับ ก็ตีหนึ่งตีสองนะครับ วันนี้เลิกงานทุ่มหนึ่งทำสีนะ ประมาณนี้นะครับ ก็สามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มด้วยประมาณนะครับ แล้วก็กว่าจะได้กินข้าวอาบน้ำนอนก็บางมื้อก็ตีสองนะครับ บางมื้อก็ตีหนึ่ง แต่ว่านอนเดึกปานใดก็ซ่างครับพี่น้อง ฮอดเวลาบ่าวโทนก็ต้องลุกนะครับ เพราะว่ามัน มันจะได้เป็นชีวิตประจำวันก็คือว่า ตีห้ากว่าหกโมงนี่คือต้องตื่นนะครับ แล้วก็ตื่นแล้วก็ต้องลุกนะครับ ตื่นแล้วอย่านอนต่อ <laughs> มันสิยามนะครับ <laughs> ตื่นแล้วลุกแล้วก็มารับบรรยากาศเช้าๆแบบนี้นะครับ เสพบรรยากาศเสพอากาศบริสุทธิ์ยามมื้อเช้าแบบนี้จักหน่อยลมหนาวแฮ่งแต่จะสุดยอดเลยนะครับ ออกมานี่ขนคิงลุกยาบยาบจังซี่ลมพัดวีวีนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยยามมื้อเช้าเอากาแฟอุ่นๆเนี่ยมานั่งจิบอยู่นี่ราวสะพานนะครับ เดี๋ยวสิเอาก้าน้ำร้อนมามาส่งกาแฟจิบอยู่ราวสะพานเอาเก้าอี้มานั่งบัดนี้โอ้ยโคตรจะชิลนะครับพี่น้องยามคืนก็จะมีวัยรุ่นนะครับ มันนั่งเล่นอยู่แถวข้อสะพานนี่แถวนี้นะครับเพราะว่าบรรยากาศมันดีนะครับยามมื้อเช้าเดี๋ยวบ่าวโทนสินั่งเล่นเองนะครับ <laughs> มารับอากาศ เก็บบรรยากาศสดชื่นสดชื่นฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ แต่ละมื้อชมแล้วมันจะสบายหูสบายตานะครับ เห็นภาพบรรยากาศแล้วมันสิเฮ็ดให้สมองปลอดโปร่งนะครับบ่เครียดอ่ารับชมสีเขียว รับชมธรรมชาติ รับชมสายน้ำเนี่ย มันสิเฮ็ดให้เฮามีความรู้สึกว่าผ่อนคลายนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังใจครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ